สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับเช้านี้ก็เรียกว่าโอ้โห ผมเองเนี่ยตอนบันทึกคลิปนี้ประมาณตี 4นะเพื่อนๆนะแต่ว่าผมงีบเก็บแรงไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็คือนอนตั้งแต่ประมาณ4ทุ่มกว่าๆนะแล้วก็มาตื่นสักประมาณตี 3นะครับเกือบๆตี 3ก็เพื่อที่จะมาติดตามข้อมูลนะครับข่าวตัวการเปิดตัวเกมต่างๆในงาน Xbox Developer_Direct 2024 นะครับซึ่งตัวงานนี้เรียกว่าเพื่อนๆก็คงจะรับรู้กันบ้างแล้วแหละผมว่าบางคนนะครับถ้าได้ดูข้อมูลก่อนที่จะมาดูตัวคลิปนี้ของ aconztv นะครับกับตัว ฟีดต่างๆที่ขึ้นบนหน้าจอเนี่ยเห็นออกมากันเยอะแยะเลยนะครับว่าจะมีตัวเกม ใหม่ๆเนี่ยที่จะออกมาให้เล่นกันในปีนี้หรือในปีถัดๆไปนะครับแต่สิ่งที่เพื่อนๆอาจจะว้าวหน่อยบางคนก็คือตัวเกมของค่าย Square Enix นะครับที่เรียกว่าทาง Microsoft เนี่ยก็สามารถที่จะดึงค่ายของ Square Enix เนี่ยให้กลับมาป้อนตัวเกมนะครับให้กับตัวแพลตฟอร์มของเขาได้แล้วนะครับกับตระกูลซีรีส์ของเกม Mana นะครับซึ่งตัว
て描かれる
เกมตระกูลซีรีส์เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมเองก็รู้จัก
個性豊かなキャラクターたち。
ตัวซีรีส์นี้ในยุคของยุคเด็กเลยแหละนะครับตั้งแต่ในยุคของ
心に響く名曲の数々。
Super Famicom นะครับที่เราอาจจะรู้จักในชื่อของภาษาญี่ปุ่นนะครับ
独自の特性を生かして戦う少RPG として、
ก็คือน่าจะเป็นตัว Seiken Densetsu นะครับตัวภาค 3นะครับของ Super Famicom ก็เรียกว่ามันเป็นเกม
これまでに17 発売され、長らく愛されてきました。本作は30 年以上も歴史あるシリ
แฟรนไชส์ที่มีการสร้างภาคต่อๆมาเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพแบบนี้เลยนะครับก็เรียกว่าตัวแพลตฟอร์มทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox Series นะครับหรือจะเป็นทางฝั่ง PC ก็ได้นะครับก็จะมีเกมของทางค่าย Square Enix เนี่ยออกมาให้เล่นกันอีก1เกมนะครับกันอีก1เกมส่วนตัวเกมอื่นๆเนี่ย โอ้โหเรียกว่าก็ไม่ธรรมดาเลยนะแต่บางเกมเนี่ยมันก็จะอยู่ใน แนวของทางฝั่งยุโรปหรือว่าทางฝั่งอเมริกาจ๋าๆหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเองก็จะเชิญเพื่อนๆนะครับที่เขาค่อนข้างจะชื่นชอบเกมแนวในสไตล์รูปแบบนี้เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเพราะตัวผมเองก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เดี๋ยวก็ต้องเชิญเพื่อนๆมานะครับเชิญเพื่อนๆมาพูดคุยกันแต่ตัวเกมต่างๆเนี่ยที่เห็นแบบตลาดหน่อยก็อย่าง Indiana Jones นะครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ที่ผมจั่วหัวไว้ตั้งแต่ตอนต้นที่ว้าวว้าวว้าวเนี่ยก็คงต้องยกให้ตัวเกม HELLBLADE นะครับภาคที่2นะครับก็เรียกว่าโอ้โหถ้าเพื่อนๆเห็น production ในการผลิตตัวเกม นี้
Senua is a Celtic warrior who experiences psychosis,
เรียกว่า โอ้โห ไม่ธรรมดา
seeing things that other people don't,
เลยแล้วก็ผมเนี่ยยกให้
hearing voices, and having
เป็น เกม of the Year ของปี 204 ไว้ก่อนเลยนะครับ list ขึ้นไว้ก่อนเลยนะครับ ตัวเต็งไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้า production เนี่ยระดับนี้นะครับมันก็คงจะเหลือแค่ อย่างเดียว แล้วก็คือตัวระบบ gameplay แล้วก็ตัว
Players always feel like they just scraped through, just survived.
ระบบเนื้อเรื่อง ว่ามันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยกินใจได้ขนาดไหนนะครับกับการเล่นตัวเกม นี้แต่เพื่อนๆก็
Mel knows Senua better than anyone, better than I do.
ต้อง หันหลังไปดูหน่อยนะ ว่าตัว แพลตฟอร์มที่เพื่อนๆมีอยู่เนี่ย
Her instincts are amazing, and
มันคือเครื่องเล่นเกมคอนโซล
she really doesn't need much help from me.
ตัวไหนนะครับเพราะว่า อันนี้อาจจะต้องยก
On stage, our main focus is storytelling.
ความ พิเศษเหล่านี้ให้กับ ทาง ฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง
So I get to watch the actors and see all the beautiful expressions on their
Xbox Series ก่อนนะครับส่วน ใครที่มีฝั่ง PC นะครับก็ต้องหันมาดูตัวนี้ด้วยนะครับ การ์ดจอนะครับว่ามันไหวหรือเปล่านะครับว่ามันไหวหรือเปล่าเพราะตัวเกมเนี่ยเรียกว่ามัน next gen อย่างแท้จริงแล้วกับในยุคนี้นะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปดูฝั่ง PlayStation เนี่ยมันก็อาจจะมีบางเกมที่จะบอกว่ามัน next gen แล้วก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะดูยังแบบไม่สุดนะครับยังไม่สุดแต่กับ HELLBLADE ภาคที่2เนี่ยเรียกว่าขุมพลังของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวท็อปของเขาอย่างตัว Series X นะครับต้องออกมาแบบโอ้โหเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับจัดเต็มแล้วก็ตัวภาพกราฟิกเนี่ยก็เหนือกว่าตัวเกมทาง ฝั่ง PlayStation ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะถ้าพูดในแง่เรื่องของความสมจริงหรือว่าของตัวภาพกราฟิกกับ HELLBLADE ภาคที่2นะครับซึ่งอันนี้แหละก็ต้องรอดูทาง PlayStation เองว่าจะมีตัวเกมไหนที่สร้างความสมจริงเนี่ยเข้ามาทัดเทียมกับตัว HELLBLADE ได้ในความรู้สึกของผมนะอันนี้นะแต่ว่าทางฝั่ง PlayStation เองเนี่ยก็เป็นคนที่ ยกระดับของตัวภาพกราฟิกในตัวเกมยุคหลังๆเนี่ยมาเรียกว่าโอ้โหเป็นมาตรฐานที่ถ้าเป็นค่ายเกมเล็กๆนะครับหรือค่ายอินดี้เนี่ยไม่ต้องพูดเลยนะครับในการที่จะสร้างตัวเกมที่มีคุณภาพตัวภาพกราฟิกความสมจริงระดับนั้นได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้ ตัวเงินทุนหรือว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับแต่พอมาดู HELLBLADE เนี่ยภาคที่2เนี่ยเรียกว่า ซึ่งตัว HELLBLADE 2 เนี่ยกับตัววันวางจำหน่ายก็เรียกว่า 21 พฤษภาคม ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน ก็เรียกว่าค่อนข้างเป๊ะเลยแหละกับตัวข่าวลือที่พูดกันมาก่อนสักประมาณวัน 2 วันนะครับกับตัวการวางจำหน่ายตัวเกม HELLBLADE ภาคที่ 2 นี้ก็เรียกว่าข่าวลือกับวันที่เปิดเผยเนี่ยค่อนข้างชนกันชัดเจนนะครับค่อนข้างเป๊ะนะครับแล้วก็ ตัวการเปิดตัวงาน Xbox Developer Direct ครั้งนี้แหละนะครับก็เรียกว่า ชนกันกับตัวการเปิดตัวของการวางจำหน่ายนะครับของตัวเกม The Last of Us ตัว Part 2 Part 2 Remaster นะครับและมาถึงท้ายนี้ทางผมเองก็ยังคงขอเชียร์นะครับกับตัวเกม HELLBLADE ภาคที่ 2 เนี่ยให้ได้รางวัล Game of the Year ในปี 2024 เลยนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี้ยที่จะวางจำหน่ายในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับก็คืออย่างน้อย เกมเมอร์ในฝั่งบ้านเราเนี่ย จะได้รู้จักเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เนี่ยมากขึ้นแล้วก็รู้จักในเรื่องของตัวการสมัครสมาชิกอย่างในฝั่ง PC ก็คือตัว PC gamepass เนี่ยมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะตัวเกมเหล่านี้ที่ list ออกมาเนี่ยก็คาดเอาไว้อย่างแน่นอนว่ามันจะอยู่ใน list ของตัวgamepass ก็คือในการจะได้เล่นแบบ Day 1 เลยนะแบบฟรีๆกับเหล่าสมาชิกนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะช่วยส่งให้ตัวคนรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากขึ้นของทางฝั่ง Microsoft แล้วก็ถ้ายิ่งตัว HELLBLADE ภาคที่ 2 ตัวนี้นะครับได้รางวัล Game of the Year ในปี 2024 เข้าไปอีก โอ้โห เรียกว่าเฉิดฉายแน่นอนนะครับกับทางฝั่ง Microsoft นะครับที่ทั่วโลกเนี่ยจะต้อง รู้จักมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นทิศทางที่เรียกว่าสวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงามแล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทางฝั่ง Microsoft ที่ในปีนี้จะมีตัวเกมที่เฮ้ย มันเริ่มที่จะน่าสนใจมากขึ้นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ